มูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาระบบยา เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพนักเรียนในโรงเรียน จึงได้จัดทำโครงการ ตู้ยาโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการใช้ยาอย่างเหมาะสม และเก็บรักษายาอย่างถูกต้อง เราออกเดินทางสำรวจตู้ยาโรงเรียนร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่
พร้อม ฟันฝ่า เวลาผู้ใหญ่เตือน
พร้อมให้คำแนะนำการบริหารจัดการตู้ยา และส่งมอบตู้ยา พร้อมยาและเวชภัณฑ์ให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนจำนวน สามสิบ โรงเรียน
รู้ตั้งแต่ตัวน้อยเด็กจะคล้อยไปตามผู้ใหญ่ รู้อะไรเพราะผู้ใหญ่ชี้นำ เด็กจะดีเพียงใด นั้น รู้รู้กัน อยู่ที่ใคร
จัดอบรมให้ความรู้เรื่องการจัดการตู้ยา และความรู้เรื่องยาแก่อาจารย์ประจำห้องพยาบาล โดยจัดทำคู่มือการใช้ยาสำหรับห้องพยาบาล แจกให้กับทุกโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ
ทำตัวให้เด็กรู้ให้เด็กเห็น ให้เด็กตามย้ำในสิ่งดี เด็กเรียนรู้ตั้งแต่ตัวน้อยเด็กจะคล้อยไปตามผู้ใหญ่ รู้อะไรเพราะผู้ใหญ่ชี้นำ เด็กจะดีเพียงใด
ให้คำปรึกษาด้านยา และข่าวสารสุขภาพจากเว็บไซต์ ยา แอนด์ ยู
ที่ใคร ที่จะคอยดูแล เขา ขอให้เรา อย่าละเลย ช่วยกัน
ด้วยความมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจต่างๆเหล่านั้น ก็เพียงแต่คาดหวังว่า บุคลากรห้องพยาบาลหรือห้องยาของโรงเรียนที่ผ่านการอบรม รู้และเข้าใจวิธีปฏิบัติที่ดี ในเรื่องการบริหารจัดการยาในโรงเรียน บุคลากรของโรงเรียน ได้รับหนังสือคู่มือแนะนำการใช้ยาที่ถูกต้อง คุณครูจะเป็นผู้นำความรู้ กระจายสู่เด็กนักเรียน ผู้ร่วมงาน และประชาชนทั่วไปในชุมชนต่อไป ยาแม้จะมีประโยชน์ในการรักษาและบรรเทาความเจ็บไข้ได้ป่วย แต่หากใช้ไม่ถูกโรค ใช้ไม่ถูกวิธี ก็อาจก่อให้เกิดโทษได้ โครงการสำรวจตู้ยาในโรงเรียน และการอบรมให้ความรู้ รวมทั้งคู่มือการใช้ยาอย่างถูกต้องให้คุณครู นอกจากจะเป็นการส่งเสริมให้เกิดประโยชน์จากการใช้ยาอย่างสูงสุดภายในโรงเรียนแล้ว ยังส่งผลในแง่ที่คุณครูจะเป็นศูนย์กลางของการกระจายองค์ความรู้เรื่องการใช้ยาอย่างถูกต้องสู่ชุมชนได้อีกทางหนึ่ง
ที่ใคร ที่จะคอยดูแลเขา ขอให้เรา อย่าละเลย ช่วยกัน